สวัสดีค่ะ สาวจิ๋มพาพี่พาน้องมาเบิ่งดอกซากุระอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ จุดนี้จะเป็นซากุระสีขาวค่ะพี่น้องคะ อีกฟากหนึ่งจะเป็นสีชมพูค่ะพี่น้อง สาวจิ๋มพาชมสีขาวก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวจั่งข้ามทางไปชมความงามของสีชมพูค่ะ มาพี่น้องมา สาวจิ๋มพามาฮอดจุดสีชมพูแล้วค่ะ ข้ามทางมาค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง สวยงามหลายค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสีขาวค่ะ